มีผมในสองแพลตฟอร์ม
คนดู คน คนดูสองคนคือเปิดคือเปิดมือถือสองเครื่องเงี้ยนะ
คนดูคือผมและผม
มีผมแล้วก็มีผมครับ <laughs> ไม่เหมือนเมื่อเช้าว่าสามสี่ร้อยคน เดี๋ยวมันต้องขึ้นไลน์ใหม่วะพี่
ไม่วะ ไม่เห็นนะ
ดูน้อยจัดเลย
หกคนแล้ว
มีพี่มีพี่แล้วก็มีผมมีผมด้วย
<laughs>
แล้วก็มีพี่ตั๊ดอีกเออ
โอ๊ยวงอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยวงอย่างเหี้ย
วงอะไร <laughs>
วงดีจัดๆนะครับ
กะกะไม่ให้เล่นกันแล้วแต่ว่ามันน่าจะอยู่แถวเนี้ยน่าจะน่าจะอยู่แถวนี้มากลางวงอ่ะท้ายอ่ะใช่ไหมที่อยู่ว่านี่ปะ มันจะเทไปทางนี้มันตั้งนี่แหละ
มันมันมันมีสิทธิ์แบบอยู่ๆมันมันจีไปทางนู้นแล้วมันก็อยู่ๆก็โยกมาซ้ายก็ได้
เออเออแบบว่าโยก
อ๋ออ๋อมันโยกได้เออใช่ในวงมันโยกได้
มันมันโยกได้อยู่แต่ว่ามันก็อยู่ในวงอะแต่ว่ามันอาจจะโยกเข้ามาแบบใกล้บ้านเราก็ได้ โยกแบบ โยกแบบสุดเลยอะ
หลังๆมันมีโยกนอกวงด้วยไง
ฮะ
อ้าว
เอ้า
นี่ครับมีคน
เอ้า
เออ
เมียเมียเมียเดินมาคุยด้วยสักอย่างหันไปมองเมียแป๊บเดียวเองตายแล้ว
อันแน่
นี่ไง
แย่
<laughs> อ้างเมีย
โทษเมียอีกแล้ว ไม่ดีนะพี่
อยู่ อยู่ๆก็เดินมาเอ้า
เอ๊ะใช่หรือเปล่านะ
อะไร ยื่นยื่นสายชาร์จให้ถึงถึงไม่ได้บินมาที่ไอ้นี่ไง
ไม่
เหรอ
เรียบร้อย
โอเคครับ
อยู่ๆก็เอามือถือมายืนอยู่ข้างๆผมไปถามว่าจะยื่นสายชาร์จให้ก็ไม่เอา
อ๋อ
แล้วก็ไม่พูด
โอเคโอเคโอเค
โอเค โอเค
จัดไปจัดไป
แล้วชุบยังอ่ะ
ชุบ <laughs>
จบแล้วจบแล้ว
ชุบแล้วชุบแล้วไปชุบให้ละ
ไอ้เหี้ย
ทำไมต้องกระซิบด้วยครับ
แต่งห้าครับ ไม่รู้มันมันจะซิป เราจะเข้าไป advance ซะหน่อยแม่งขึ้นไม่ได้ เป็นธรรมดาก็ได้โอ้ มีคนใช้เป็นไหมครับ
ไม่เป็นครับ ร้องไห้ไปแล้วหน้าไม้
รันเฉยอะ เมาครับเมา
เฮ้ยเอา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 
<laughs> ของโปรด
โอ้ย
ของโปรดเขาเลย
อุ้ย ของแต่งเยอะยังวะ
เอ้า
เนี่ย
มันก็หายด้วยนะเขาต้องทำกินกันไหม
เออมันอยู่บนบ้านนั่นแหละอยู่ข้างนอกอ่ะ อื้อหือ จะลุกหมดแล้ว
เราจะใช้สไนกับซึ่งระเบิดไป
อืม ผมพร้อมบวกจะจัดครับผมตอนนี้
คน
พร้อมกว่านี้ก็ regroup แล้วฮะโอ้โหปืน
ไอ้ปืนใหม่แต่ง
แล้วปืนแต่งห้าอย่างเยอะ
ปืนใหม่ ปืนใหม่แต่งเต็มอยู่ไหนนะเมื่อกี้เห็นคน
ที่ไหนวะ
mark อยู่
แค่
ไอ้ปืนปืนพกนะ
อ๋อ เออเจอละเจอละ
โอเค
อันไอ้ผู้ยิงระเบิดอยู่ไหนนะ
Advise you move to the safe zone now.
ภาคนู้นเหรอ
เลยมาด้วยนะ
เออมันถึงบอกไงว่าหาไม่เจอไปเดินเลย ข้างบน
ตัดบอกวนตั้งนาน
<laughs> โลตัส เดอะอันติมานะฮะ
เราจะเล่นสไนกับ ปืนยิงระเบิดตานี้
อืม
ไม่ตายก็ไม่ตายไปเลยอ่ะ
จัดไป
ตรงนั้นเลยนะ
เออ
พี่สเกลเนี่ยจะไปสไนทำไมอ่ะ
เก็บฟาร์มเวล เอามามาสกอมเบเกอร์ก็ได้
นี่สไนจะบอกก็ได้ถือไว้ถือไว้
ได้คือสาวต้องบอกบอก
อืม <chuckles>
<laughs> เอ้ยถ้าเป็นซีซั่นแรกอะมันยังถือสามกระบอกได้นะ
เออมันได้ ใช่ใช่ได้ทันทันอยู่ไอ้ที่ว่าแคปจอยัดเข้ากระเป๋าอ่ะ
เออมีกระเป๋าใหญ่
มีขนาดนั้นด้วยเหรอ
อือมีกระเป๋าใหญ่พี่
เขาไม่ทันเหรอ
ก๊อปไม่ทัน
ซีซั่นแรกมีกระเป๋าใหญ่ให้เก็บ
ของเราเราทันปลายซีซั่นมั้ย
เออ ตอนนั้นยังใช้โน้ตบุ๊กอยู่เลย
เพราะว่าเพราะว่ามาถึงก็ ปลายซีซั่นก็ไม่ได้ไม่ได้คิดจะพักเลย ก็ไปซีซั่นสองเก็บทันอยู่
พร้อมครับพร้อมพร้อม
โอ้
เก็บเก็บเป้าเลยไหมครับใครอยู่นะครับ สีเหลืองสีเหลือง
เก้าเก้า
เป้าเหรอเก็บเลยใช่ปะ
เป้าเป้าเก็บเลยเก็บเลย
โอเค perk เอา perk ก่อนละกัน
Positive I D on the bounty targets. Eliminate them.
แต่ก็ถือ snipe ไว้นะพี่
ถืออยู่เอ้ยไหนวะ
ใช่
perk หมอยา
ถืออะไรล่ะก็ก็ถือปืนกลแล้วไหม
โอเค
semi-auto rifle อ่ะ
ซื้อปืนกลมาแล้วไหม
โอเคก่อเต็มกระสุนเต็มทุกอย่างเต็มครับ perfect
บ้านะ
คุ้นๆนะ
ซื้อ perk ซื้อ perk ซื้อ perk แล้วไปเลยครับ
เหตุการณ์มันคุ้นๆนะ
เออไปกี่เงี้ยไหมเออคุณเนี่ย
แบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้เลยนะโอเค
เมื่อกี้ตังไปสองหมื่นอะนึกว่าเล่นโหมดพันเดอร์
<chuckles>
<laughs>
เดือดจัดครับผม ไปไปพร้อมพร้อมพร้อมมันอยู่นี่ครับ ใครอยากได้สซองแต่งเต็มมาเอาได้ครับ มันน่าจะตรงนั้นน่าจะใกล้เราสุดละ
เหรอ
อืม ไปยังครับ ไปยัง ไปยัง
ไปแล้วครับไปแล้ว
ตั๊ด พี่ตั๊ดจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหของจริงว่ะ
แล้วสเกาของจริง
เออ การปฏิบัติการส่วนหน้าเราไปไวมาก
เนี่ย ถือถือเครื่องยิงระเบิดวิ่งมาอยู่
เฮ้ยหอมาหอมาหอมาที่ซื้อหอมาที่ซื้อหอมาที่ซื้อ
อ๋อที่ซื้อที่ซื้อที่ซื้อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วมันทำไมบินแปลกๆวะ
ไม่เห็นพี่ไหมเนี่ย
เนี่ย ลงละ
มันลงบ้านพี่วะ
Friendly U A V on station.
รอดแล้วรอดมาแล้วรอดมาแล้ว รอดมาบ้านนี้
ร่อนไปบ้านผมละ
โอเค ตาตาจับมัน สองตัว
สวยสวยอยู่นะ
อยู่อยู่ข้างหลังบ้านตรงนี้
โอเคไป
ล้ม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 
มีอีกตัว
เก็บอะไรมาวะเนี่ย
ตัวอยู่ไหน ตัวอยู่ไหน รอรอรอ
วงนะวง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 
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมา
วง
ไป
ตัวอยู่ชั้นบน
อะไร
โดดลงมาแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมาวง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 
โอ้ยมันปลาอะไรใส่วะเนี่ย
วง
โอเค ล่วงล่วงล่วง
ไว้ไว้
ก้าวไปก้าวไป
โอ้โหมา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 เร็วมาเร็วมาเร็ว
เก็บให้ เดี๋ยวเก็บให้
มีคนเสียงขาดใจอยู่ทางนี้ด้วย
<laughs>
ร้องอ้าเมื่อกี้
โอ้
เดี๋ยวนะ
อืม
ที่หน้ากากใหญ่ไง
หน้ากาก
อยู่ได้
อ๋อโอเค
แตกครับ
ไป โลตัส
ไวไปหนึ่งทีมครับผม
โลตัสไปไหนฮะ
เฮ้ย ไอ้ดับเราปะมันเป็นสีฟ้าอย่างเนี้ย
ของเราครับ
ใช่ ๆ ๆ
ของเราของเรา
แต่ผมเต็มแล้ว ไม่ ไม่ ไม่ไปเก็บได้ไหม ของแน่นครับ
ไปเอากระสุนก่อน
เอาเก็บหน่อยเอาปงเอา perk perk ที่ใช่อะไรที่ชอบ
อืมพูดอีกก็ถูกอีก
Contract failed.
หน้ากากแตกเลยครับเมื่อกี้
Hostile U A V in the area.
โอเคครับ ยู เอ วี
มีโกดครับ ไม่ ไม่กลัวครับ
ไม่มี ขอเก็บก่อนแล้วก็
เนี่ยแล้วเขาแล้วเขาก็จะรู้ว่าก๊อฟไงเพราะก๊อฟไม่มีโค้ดไง
เออ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดโค้ดสี่คนน่ะ
เออ
เออ
เอ้ยไม่ได้ใส่
เร็ว ๆ ๆ วงบีบ
เออ
วงบีบ วงบีบ
ใส่แล้วเนี่ย มีโค้ดแล้ว
Black site is clear. Area secure.
คือโอเค
Move to the safe zone.
เอารถไหม
ไม่ต้องกลัวครับ หัวผมบางมาก วิ่งครับ
จุ่มก่อน
ยังจะแวะอีกครับ
โอ้ คนมีคนมีคนมีคนยิงอยู่ข้างหน้าขึ้นฟ้าอะไรเงี้ยเห็นไหมเห็นสายกระสุนขึ้นฟ้าไหมมายิงโดดร่มอ่ะ
อืม ยิง เอ้ย นี่ ๆ ๆ มีตัวนี้ตัวหนึ่ง
เอาสไนมาแล้วรอบนี้
ร่อนมาแล้วเหรอ ร่อนไปแล้ว
โอ้
ร่อนไป
ร่อนไปซื้อไอ้นี่เหรอ
มันมัน
ไปซื้อของเหรอ
ไปซื้อไปซื้อไปซื้อตะกร้าตะกร้าหน้าตะกร้าหน้า
นั่นไง ร่อนไปร่อนมาอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยหลังมองหลังมองหลังมองหลังมาหลังมาหลังมานี่นี่นี่
นี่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 
เอาตัวหลังก่อน
อุ้ย โอ้โห สไน
โอ้แม่นจังวะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ชุบ ชุบได้ ชุบได้ ชุบได้
อยู่หลังรถ อยู่หลังรถ
ผมเราเราโดนเราโดนด้านหลังแล้วก็ได้
โอ้เฮือ
Friendly airstrike on the way.
ชุบได้ชุบได้ชุบได้ ชุบได้
อ่ะไม่ปล่อยอีก
บวกเลยบวกเลยบวกเลย
โอ้โห
อื้อหือ อะไรวะ
ระเบิด
ระเบิด
ซินเทค
ถอยมาถอยมา
โอเค
โอ้โหควันควันอี
รถไปแล้ว
ข้างบนก็มาเว้ยเฮ้ยก้าว
เข้าเข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมืองถอยเข้าเมืองถอยเข้าเมือง
อ้อมเมืองอ้อมอ้อม
รอบเมืองรอบเมืองรอบเมือง
โอ้โหหลังบ้านแม่งปิด
ไอ้ตัวรอดๆข้างบนเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
ร้านค้าแถวๆนี้แหละ
เป็นตะกร้าซื้อปะ
มันคือโหแท้ของนู้น
เอาเอง เอาไปนะ
ยิงไปใส่เกาะแตกทุกตัวเลยแต่แม่งไม่ล้ม
ไม่ได้ยิงใครเลยอะไม่งโดน
ก้าวไป ทำ
โดนอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
เฮ้ยบ้านกระสุน
เออบ้านกระสุนอะ
เข้าได้เข้าได้เข้าได้แป๊บเดียว
ได้เพิ่มสองลูกเองเหรอวะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเราออกออกนี้ครับ
อืมติดก้น เลเซอร์เขียว
มีหน้าต่าง
เลเซอร์เขียวเราเอง
อืมตกใจเล็กน้อย ปึ๊บ
หลังนี้ไหมคิดว่าปลอดภัยไหม
แวะดม
คิดว่าปลอดภัยนะไป
เราจะไปก่อนนะ
เฮ้ยซ้ายมอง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 
โอ้โห
ข้างบนข้างบนข้างบน
บนเขาบนเขาบนเขา
โดนก่อนเพื่อนเลย
Friendly mortar strike on the way.
อืมหืม
เห็นแล้ว
ขวามองขวามองขวามองขวาไกลๆหลังมองไอ้เหี้ยมองกูทุกทางเลย
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งจอแล้วมั้ง
มันเป็น perk ไง
แต่แต่เราเข้าวงแล้วโอเคอยู่
ไป
คือ
ขึ้นตึกก่อน
คือคือถ้าเราถ้าเราถ้าเราอยู่ในจอเขาอะไม่ไปยังไงก็เห็นใช่ไหมล่ะ
เข้าตึกแล้วเข้าตึกแล้ว
ใช่ใช่คือถ้าเขาเล็งมามองเราอะเราจะเห็น
อู้ย
โอ้โหกระสุนเสี่ยว ขึ้นละขึ้นบนละ
เป็นบนเหมือนกัน
Hostile counter U A V overhead.
รถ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 ขวารถขวารถขวา
รถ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 
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
มองหลังให้
เนี่ยเนี่ยตัวนี้อยู่นี่
เหลือ
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
ตาย เซล
แตกเกาะแตกนะ
ไม่โดนวะ
ยิงไปนะฮะ
วงแม่งขยับโอ้โหวงแม่งอย่างเหี้ยรีบไปเหอะรอน้ำไปดีกว่า
โอ้โห
มันมันมันบวกมันบวกมันวิ่งบวก
เห็นเว้ยเขาขึ้นบนแล้ว
มามาชมพูมาชมพูมาชมพู ฝั่งหน้ายิงได้ไหมพี่ก๊อฟเออยิงมันยิงมันยิงมัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้มุมอับ
น็อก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 มาชมพูน็อกละ
ก็ก็ได้
ตรงพี่มุมอับว่ะ
มาชมพูตาย
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นมากู บวกได้ไหมมันเหลือเหลือตัวเดียว อ้อมไปอ้อมไป
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งออกวิ่งออก
บวกเราเหรือจ๊ะ
อีก
มาร์คหน่อยมาร์คหน่อยมาร์คหน่อยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
Cancel last.
อยู่หลังหลังถังหลังถัง
เกาะแตกไอ้เกาะม่วงเกาะ
หลังถังฟ้า
ยิงโดนยิงโดนแต่ไม่แตก
เอ้ยโอ้โหแม่งมีมีไกลๆมาแจม
เห็นไหมทัน
ไม่เห็นไม่เห็น
อยู่ข้างหลังอะแหละ
อยู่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 ตรงเนี้ย
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาแจมซ้ายมาแจม
ตรงนี้ตรงนี้ฟ้า
โอเคล้มล้มล้ม
สวยสวย
ซ้ายโอ้โหวง
ซ้ำเลยซ้ำเลยไปเลยซ้ายมาแจม
วิ่ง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 
วิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยอะไรวะเนี่ยหืม
ฉีกฉีกฉีกขวามาฉีกขวามาฉีกขวามา
ยิงระเบิดไปดิมึงอ่ะ
Fire sale's over.
ตอนไหมก้าวก้าววิ่งยาวก้าววิ่งยาว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
You'll have to fight to earn redeployment.
ใครใครไม่รู้มาเป็นเหยื่ออารมณ์เครื่องยิงระเบิด
อ๋อพี่ก๊อฟยังกูอยากอยู่ ว่าจะแวะซื้อพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟกูหลักอยู่
รอแป๊บรอแป๊บ
รีบตายดิ <laughs> ไม่แต่ไม่ทันหรอกไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ทันทันอยู่ไม่ไม่ตายไม่ไม่ไม่แน่ใจ
กว่าไปจะรีบ ต้องไป
เฮ้ยลงได้ว่ะ
เออมามามา
ไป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 
บ้านะ
เดี๋ยวแวะแวะซื้อกล่องเกาะมันเกาะหมดแล้วอะ
อยากเอากล่องเอากล่องเอากล่องอยากได้กล่องกระสุนด้วย
ซื้อเลยซื้อเลย
จะจะซื้อจะซื้อกล่องกระสุนกล่องหนึ่ง
ดูละ
ไม่
ไปไปไป
ไม่ทัน
ข้างหน้ามีตีนึง
โอ้ เอาขวาเอาขวาไหมเอาขวาไหมเฉียงเฉียงขวาไหม
ไม่ไม่มันมันนอนสองตัวสองตัวเราไหวไหวไหว
นี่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 ต้นไม้เนี่ยต้นไม้เนี่ยต้นไม้เนี่ยข้างล่างเนี่ย
เวลาด้วยนะ
อุ้ยเห็นเห็น มานะ
เฮ้ย ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูด
ระวังระวังออกกล่อง
ไหนวะ
เฮ้ยเพื่อนมันมองเพื่อนมองเพื่อนมาเพื่อนมา
ไหนวะไม่เห็นอะ
ไกลอ่ะ อุ้ยมีแม่งมีหลังมอง
เฮ้ยล้ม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 
โอเคโอเค
ไวฟ์ไปแล้ว
ไปเลยเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนชุบได้ชุบได้เข้าวงก่อน
ชุบได้นะ โอเคโอเค
แต่ไม่มีเกาะแล้วจ้า
ก้าวนี้เล่นไม่น่าห่วงอะไรนะ
ไปซื้อไปซื้อซื้อข้างหลัง วัดใจวัดใจเอาซื้อข้างหลัง
ไม่ไม่มีกล่องอยู่ในตัวแต่ยังไม่ได้กางไง
มีคนซื้อว่ะ
กางกล่องเกาะไหมหรือไง
กลางเลย
เต็มเออผมมีอยู่ชุดหนึ่ง
กลางกลางในวง
ก้าวอะกลางเลย
ออกที่หมดแล้ว
หมดแล้วอะ <laughs> แม่งเอ้ยได้ชุดเดียว
ยิงใครวะไม่พักที่โล่งอยู่
เฮ้ยนั่นไงมาก็อยู่
นั่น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 
โอเค บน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 หอบนหอบนหอ
โอ้
บนหอ
บนหอบนหอบนหอ
ไม่ได้ว่ะ
ตรงนี้หลบได้ก่อน <laughs> ตรงนี้หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อน
<laughs>
แล้ว อดทนอยู่อดทนอยู่
สู้นะสู้บนหอนะสู้บนหอนะ
มันอยู่มันนั่งนั่งอยู่ตรงปลายนั่งอยู่ตรงปลายอ่ะ
มงกุฎอยู่หลังซ้ายนะ
ไหวไหมเนี่ย
มงกุฎอยู่หลังเราอ่ะ
ตรงที่ซื้อมี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันระเบิดเรา
หน้าเก้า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 
อื้อหือ
โหดจังวะโลตัส
โอ้เหี้ย
ใกล้ใกล้ไปใกล้ไป โอ้โหใกล้ไป ใกล้ไปเครื่องไม่ระเบิด
โอ้ตังค์หมดว่ะ ลืมดูตังค์
ข้างบนมันเล็งผมอะผมออกไม่ได้เลย
วิ่งมาตั้งไกล
อ่ะ ยังไม่ได้เข้ากุลักเลยนี่หว่าวันนี้
ซ้ายเก้า ขึ้นเรือไปแล้ว
ซื้อได้ไหม ได้
โอ้ยไม่ได้ว่ะ
ไปอยู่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  อื้อหือ โอ้โหสไน
โดนไหนเนี่ย
นี่นี่ใกล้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  ซ้ายพี่ซ้ายพี่
สวยสวยสวย
มันหมอบอยู่เมื่อกี้
สวยสวย
ไม่เห็นนะมันหมอบอยู่
โอ้ไม่มีศัตรูรีบปล่อยออกไปเถอะ เดี๋ยวไม่ก็ทันก็ส่งเข้ามาตัวนึง ไอ้ก้าวก็ส่งเข้ามา
อะไรของพี่คุณกูหลักนะ
สวยเก้า สวยเลย
เอาเรื่องไว้ไปหนึ่งครับ
อ๋อไม่ใช่
เห็นนะผม
เฮ้ยมอต้าอัดอยู่วะ
ไม่มีเกาะแล้วครับเกาะหมดแล้วครับ
ที่ซื้อยังอยู่ไหมล่ะ
ที่ซื้อไม่อยู่แล้วครับ
ที่ซื้อยังอยู่แล้วด้วยเนี่ย
ไม่เหลืออะไรแล้วครับชีวิตนี้
เกลี้ยง
เพื่อนรีบๆออกกุหลักมาเร็วครับ
เนี่ยสามสิบวิเนี่ยไม่มีคนเนี่ยให้ก้าวส่งเข้ามาก็ไม่ส่งเข้ามา
รอรอเพื่อนออกกุหลักอย่างเดียว
โอ้โหไม่ไหว
อ๋อต้องรอเพื่อนออกก่อน
แม่งวิ่งอ้อมมาแล้ว แม่งวิ่งอ้อมมาอย่างเร็วเลย
ซื้อทันก่อนใช่ไหม
ใช่ผมตังค์เยอะถ้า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 จะซื้อ
ได้อะไรได้อะไรบ้างเมื่อกี้
มันซื้อไม่ได้มันมีที่ซื้อแล้วดิ
เดี๋ยวก่อน ก่อนก่อนอื่นก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าเราจะได้ออกไหม เอาที่ซื้อหมดแล้วเหรอในแมป
ที่ซื้อไม่มีแล้วดูแมปเหมาะแบบแม่งบีบมาเหลือแค่นี้
ไป ทุกคนขาบ
ว่าเที่ย
เราอยู่เราอยู่ในกูหลักเลย
ยาวๆครับ ขาบน้ำขาบน้ำได้อยู่เออนี่
มีปืนพกเปล่ามีปืนพกเปล่า
เอา รถปล่อย
นั่นไง
เฮ้ยหลัง ปืนพกปืนพกปืนพก เออนี่อันนี้ได้อันนี้ได้ดำไปดำไปดำไปข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ลงที่อะไรเนี่ย
นั่นไงในข้างหน้าพี่
เฮ้ยทำไมได้อ่ะของจริงอ๋อเป็นพกนี่
เกือบเกือบ
เดี๋ยว
หว่านี่ไงเกาะฮะ
นี่ลงอะไรเนี่ย
เฮ้ย Jailbreak
เฮ้ย
เอาเรื่อง
แล้วลงได้ไงวะ
Jailbreak jailbreak
เอาเรื่อง
เดี๋ยว ขอกราบรอเพื่อน jailbreak ก่อนแล้วกัน
แล้วห้า ตี้ Jailbreak ทุกตี้ คืออะไรก่อน
ตรงนั้นอะตัดตรงนั้นอะมันมีนี่อยู่ มันมีหลุม
ต้องต้องต้องไปเอา ต้องไปเอาปืนอะ
เออมีหลุมมีอะไรอยู่นะเก็บได้ตรงขอบขอบสนามบินอะ
เอาเรื่อง Jailbreak ว่ะ <chuckles> เอาดิ
สี่ห้ายี่สิบ
เพิ่มมา ห้า คนอะ
บ้าจริง
นอกนัวอีกแล้ว
โอเคฮะ
นัวต้องมา
โอ้ลูกซองไฟมาแล้วอะตอนเนี้ย
แล้วตรงเราด้วยนะ
โอ้แล้วแล้วเหมือนมันทำ battle royale แบบเป็นวงให้ฆ่ากันในวงอ่ะ
นั่นไงมีคนเห็นมีคนเห็นเราอะ
ลูกซองไฟเหรอ
ขอ ขอเกาะขอเกาะขอบวงก่อนนะ
แล้วเราไม่มีไม่มีไม่มีกระสุนนะมีแค่ชุดเดียว
นี่ก็ไม่มีไม่มีมีกระสุนแต่ว่าไม่มีเกาะ
ไม่มีเกราะเหมือนกันตอนเนี้ย
วงเหมือนเหมือนแบบตั้งใจมาให้ฆ่ากันในวงแบบเนี้ย
โอเค
เราไปเอาปืนมาแล้วใช่ไหม
เอาปืนมาละเฮ้ยแถวๆนี้มันมีนะไอ้หลุมๆอะ
ขอไม่โผล่อะขอเกาะขอเกาะอยู่ขอบขอบอย่างนี้เลย
นู่นไงนู่นไง
ไม่มี ตรงนี้ไม่มี
นู่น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 
ตบไปตบไป
รอ รอรอ ปล่อยมันยิงกัน ปล่อยมันยิงกัน
ตบไปไปยิงไปยิงไปยิงทุบทุบทุบตามกรอบเนี่ยทุบตัวมาไปแหลมเนี่ย
ปล่อยปล่อยมันยิง ปล่อยมันยิง เดี๋ยว เดี๋ยวมารวมมัน มารวมกัน
มีเสียงวิ่งมีเสียงวิ่ง
เก้าเก้า
เอาเข้ามาเข้ามาเข้า
มีเสียงวิ่ง มีเสียงวิ่งโลตัส
เตรียมเตรียมซองไฟเลย
โอเคกูกับมึงสองกระบอกอะ
ข้างบนเคลียร์ ข้างบนเคลียร์อยู่ ข้างบนเคลียร์อยู่
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอะ
ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลยเว้ย
เฮ้ยทีครับ
มันอยู่ขอบขอบ
นี่ไงโลตัสข้างหน้าเรา
เออวงเรา วงเรา วงเรา
เอาเดี๋ยวเราเราเราเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ก่อนเอาไว้เอาไว้ตรงนั้น
โอเคเพื่อน
มันน่าจะอยู่ขอบขอบกันหมดอะ
เออ ข้างบน ข้างบน ข้างบน
ตัดอยู่งั้นนะ
ขยันไปยิงขยันไปยิงซะด้วยนะ
สิบห้าตัว
ใจเย็น ใจเย็น
ตัดตรงข้างหน้าเรา
ต้องแชมป์ดิวะจังหวะนี้
วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ฝั่งคนนู้นรอ รอยิงข้างน้ำเลย
รอยิงข้างน้ำซ้ายอยู่
ก๊อฟก๊อฟขวามา
อ่า
เฮ้ย
ขวาขวาขวาจะมาก๊อฟขวาจะมา
ตัวนี้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึงเก้า
โอเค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 
ไม่เห็นอะดูขอบซ้ายอยู่เออเออไม่
จะมานะ
อ่ะมันอยู่ในหลุม
ไม่
มันอยู่ในหลุม อยู่ในหลุม
มันอยู่ในหลุมโผล่ขึ้นไปไม่ได้ดิ
ทำเลเขาดีเหลือเกิน
เราก็ดีอยู่ เราก็ดีอยู่
แล้วก็ดีคือจมน้ำ
สองสองไป
สไนสไน
เฮ้ยแม่ง
เฮ้ยขวาขวามองขวามองในน้ำในน้ำน้ำข้างหลังน้ำข้างหลัง
ขวามอง
โอเคโอเค
มายังไงเนี่ย
ดำน้ำปืนพกยิง
เตรียม
ดำน้ำไปเอาเลย
ปืนพกปืนพกอะไรแล้ววะ
เรา เราเราต้องเร่ง
มันมันมืดอะมันมืดมากเลยวะ
มืดมัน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 ออกไปทางไหนวะ
ในรูเกาะแตก
รอไปขึ้นเจ้าเกาะจากมันนั่นน่ะ
โอ้เยอะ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 พี่
หายไปเลยว่ะไอ้ดับน้ำ
สามตัว สามตัว
โอ๊ย spotted spotted โดนเหรอ
นี่ไงโยนมาละโยนมาละมันโยนมาละ
โอ้ยโอ้กระสุนไฟพี่จบว่ะ
ใช่เหรอ
อ๋อไม่มันปาไฟมา
ปาไฟมา
โอ้สี่ตัวเลยในหลุมอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันยิงยิงไกลได้ไงวะ
โอ้วิ่งวิ่งมาเต็มเลย โอ้โห
คือ
ก็ไม่ได้มองเป้าขวาไว้มัวแต่หาในน้ำอยู่
คือทำ ทำเลดีมากอะตรงเราอะ
ไม่แต่ข้างในก็ดีนะไม่ใช่ใช่หรอกตร้งในหลุมอ่ะ
โอ
ไอหลุมอะโคตรดี
ขาไว้ขาไว้
อย่ามองค่อย
<laughs>
อย่ามองค่อย
ข่าวชุดที่หนึ่งว่ะ จัดไปจัดไปอย่าดิเอ้ยในข้างหน้าพี่
ยังไงเก้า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 
ทุบอะไอ้นักทุบอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หายใจก่อนหายใจก่อน
ทุบก่อนทุบก่อนทุบก่อนเนี่ย โอเคผ่านไปผ่านไปผ่านไป
เขายิงอ๋อเขายิงกัน
พี่พี่น้องน้ำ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 
โอ้โหเต็มที่เลยสี่คน
อะไรโผล่โผล่หัวโผล่หัวได้
เออเนียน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 ไป
เนี่ยนี่นะ
แล้วมันก็จะหาเก้าไม่เจอใช่เหลือเก้าคนเดียว
ยิงเก้าปะ ไม่ได้งั้นงั้นงั้นยิงเขายิงเก้ายิงเก้าอยู่
ไอ้นี่อยู่หน้านะ
ไม่ได้ยิงเก้ายิงใครไม่รู้
อ๋อ
สามตี้สามตี้
ขวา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 คนนึง
โอ้เอ้
ปล่อยปล่อยปล่อยเขายิง
ขวาขวา
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยขวาไอ้ขวาไอ้ขวา
ปล่อยเขาปล่อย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 เขายิง
ขวาไอ้ขวาไอ้ขวา
ปล่อยปล่อยเขายิงกันไปก่อนปล่อยเขายิงกันไปก่อน หมดแล้วเหรอ
ยังยังสามตี้อยู่สามตี้อยู่
ไม่นี่เหลือเหลือคนหนึ่ง
ไอตัวขวาอยู่เว้ย ไอ้นี่ร่วง
เออไอ้นี่น็อก
คนนั้นน็อก ไอ้ขวาอยู่
ไอ้นี่ โอเค
<laughs> เนียนจัด
ไปเอาไอ้ขวา
ยิงเก้า
ไม่ไม่
ใช่ใช่ไหม
ไอ้ขวาน่าจะเหลือตัวเดียวอะ
ไปเอาไอ้ขวา
รอรอมันยิงไอ้ตี้ให้หมดนะ ในไงเนี่ยรอไอ้รอพวกนี้ผ่านไปรอพวกนี้ผ่านไป
ไอ้ขวาไอ้ขวาตายแล้ว
แต่ข้างหน้าแตก
สองสองตี้สองตี้
สองที่แต่สามคนเก้าสามคนเอง
เอาเลยเอาเลยขึ้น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 ต้องขึ้นละต้องขึ้นละ
ไป ข้างหน้าข้างหน้าซ้ายสุด
ไอ้หลังไอ้หลังถือเออ
เออ
<laughs> อย่างน้อยไม่ได้ตัวนึง
ตัวนึงวะ
แม่งเอ้ยเอาจนที่สองอะ
ตะขาแมน
เอาซะหน่อย
เอาจนที่สองอะ
อยู่ยันสุดอ่ะ ไอ้ไอ้ตี้ในหลุมเมื่อกี้แหละดูดูพี่ก้าวอ่ะ
ใช่ ตีในหลุมอะ ของแน่น
จริงอ่ะในหลุมเมื่อกี้
มันมีตัวเกาะส้มสองตัวในหลุมอะ
อ้าวครับผม
วิชาดำน้ำ <laughs> ศูนย์หนึ่ง
สกูบ้า
ที่มีเผาด้วยเหรอ
ก็เผาน้องทันเมื่อกี้ไง
ใช่มันมีเผาไปตัวนึง
เผาน้องทันไปเมื่อกี้ไง
ต้องฟังมีขั้นด่าน
ไอ้สไนข้างบนเมื่อกี้โอ้โหคมชิบหายแต่ละคน สู้ไม่ได้เลย พอจะเล็งเล็งใช่ไหมกำลังจะเล็งได้เลยไอ้นั่นมันยิงผมก่อนละหน้าสั่นเอาไม่อยู่
Give it to me like.